Send me my coordinates.
ภารกิจอ่า เคลียร์ที่จอดรถ ซึ่งก่อนหน้านี้ มีคนใช้เหมือนกันครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำความสะอาด ก็เลย มาแย่งที่เขาแล้วก็ ทำความสะอาดเอง ฝุ่นโคตรจะเยอะเลย ตอนนี้เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีว่า อ่า หลังภารกิจเสร็จแล้วเป็นไง นี่ กี่ทิ้งมาส่วนหนึ่ง ทั้งฝุ่นทั้งขยะโหเต็มหมดเลย ตอนนี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝุ่นก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าขยะก็ คิดว่าน่าจะหายไป ได้มาพักแล้ว ตอนแรกว่าจะทำอันนี้ด้วย แต่ว่าเพื่อนจอดรถไว้ ไม่สามารถทำอะไรได้ จากที่เมื่อกี้ เต็มตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates.